พี่น้องคะ ถ้าให้เลือกว่าเฮ็ดงานนำฝรั่งกับงานคนไทย เจ้าเลือกเฮ็ดงานกับคนประเภทใดหลายกว่ากัน <laughs> ก็มาเล่าสู่กันฟังมื้อนี้อีกแล้วค่ะ เป็นหัวข้อมื้อนี้เลย แม่สมศรีขอสวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมใหม่ เพื่อนใหม่และเพื่อนเก่า ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีตลอดมาและเสมอและตลอดไปด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ แม่สมศรีขอออกโตก่อนด้วยค่ะ แม่สมศรีเฮ็ดงาน จะมาเล่าถึงการเฮ็ดงานเนาะ แม่สมศรีเฮ็ดงาน เฮ็ดกับข้าวให้เด็กน้อย เป็นเนอร์เซอรี่ เฮ็ดเนอร์เซอรี่ของเอกชนเนาะเพื่อนๆค่ะ เฮ็ดงานอยู่นี่จะเข้าปีที่ 5 แล้วพี่น้องค่ะ ก็มี มันก็ดีแน่บ่ดีแน่ บ่ว่าเฮ็ดงานอยู่กับคนประเทศใด ก็บ่มีดี 100% ก็บ่มีบ่ดี ก็ลุ่มๆดอนๆเสมอกันไปแหละ อยู่ที่ว่าเฮาปรับโตเข้ากับสถานภาพ เฮาปรับโตเข้ากับงานเฮาได้บ่ นั่นล่ะค่ะเพื่อนๆคะ แต่ว่างานที่แม่สมศรีเฮ็ดนี่ ขอออกตัวแม่สมศรีเฮ็ดงานพาร์ทไทม์เด้อค่ะ พาร์ทไทม์นี่หมายถึงจั่งใด พาร์ทไทม์นี่ก็คือ อาทิตย์หนึ่งจะบ่เกิน 16 ชั่วโมง 16 ชั่วโมง นี่เขาจะเอิ้นว่าพาร์ทไทม์เด้อค่ะเพื่อนๆคะ แต่ว่าคันเฮ็ดฟูลไทม์ ฟูลไทม์ 30 ถึง 40 ชั่วโมง ในอาทิตย์หนึ่งจะเอิ้นว่าฟูลไทม์ ขอแย้งนิดนึงค่ะ พาร์ทไทม์บ่แน่ใจว่าตอนนี้ทางรัฐบาลเขากำหนดให้เป็นจักชั่วโมงพี่น้องคะ เพราะว่าเคยมีพี่คนคนหนึ่งที่เฮ็ดพาร์ทไทม์คือกัน แต่ว่าเขาเฮ็ดมื้อละ 2 ชั่วโมงค่ะพี่น้องคะ นี่เขาก็เอิ้นว่าพาร์ทไทม์เนาะ เฮ็ดมื้อละ 2 ชั่วโมง แล้วจะอาทิตย์หนึ่งก็ได้แค่ 10 ชั่วโมงส่ำนั้น พาร์ทไทม์กับฟูลไทม์ก็แตกต่างกัน ก็ได้รับเงินคือกัน แต่ว่าก็สิได้รับหลายรับน้อยก็ลดหย่อนกันไป ก็แล้วแต่ แล้วหน้าที่ของแม่สมศรีเฮ็ดอิหยังแต่ละมื้อก็มาเล่าสู่กันฟังคือเก่า แม่สมศรีเฮ็ดงาน เฮ็ดกับข้าวให้เด็กน้อยเด้อค่ะพี่น้องคะ เข้างาน 9 โมง 9 โมงทุกมื้อ บ่มีเลท บ่มีเกิน เลิกงานเที่ยงครึ่งซุมื้อพี่น้องคะ แต่ว่าเรื่องมันก็มีนี่แหละค่ะ อยู่ในหม่องเฮ็ดงาน สิเว้าว่าจั่งใดดี เพราะว่าหม่องเฮ็ดงานแม่สมศรีเฮ็ดงานกับเด็กน้อยน่ะ ถ้ามีพนักงานที่อยู่ในหม่องเฮ็ดงานประจำนี่ สิมีอยู่ประมาณห้าหกคนที่เป็นสแตนด์บายอยู่แล้ว แต่ว่าก็สิมีคนเก่าคนใหม่ สิมีคนใหม่นี่มาทดลองงาน ถ้าเขาอยู่บ่ได้เขาก็จะออกไป ก็สิมีอยู่จั่งซี้มาเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆค่ะ นั่นแหละค่ะเพื่อนๆคะแต่ว่าพนักงานใหม่คนที่เขามาทดลองงานตอนนี้ เขายังบ่ทันได้บรรจุเด้อค่ะ เขาอยู่ในช่วงทดลองงานอยู่ตอนนี้ก็จะเข้าเดือนที่2แม่สมศรีก็บ่ค่อยได้ไปรู้เรื่องกฎหมาย รู้ว่าต้องเฮ็ดงานอยู่ในเกณฑ์จักเดือนที่เขาจะบรรจุเป็นพนักงานประจำเนาะนั่นแหละค่ะ แต่เรื่องมันก็มีอยู่ว่าพนักงานใหม่ที่เขามา ช่วงแรกๆ2อาทิตย์เขาก็คุยนำแม่สมศรีดีดีเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ เขาก็คุยนำแม่สมศรีดี สวัสดีตอนเช้าเวลาเราเข้าไปในหม้องเฮ็ดงานเราก็เข้าไปด้วยหน้าตาที่เรายิ้มแย้มแจ่มใสเพราะเราเฮ็ดงานนำเด็กน้อย หน้าตาบุคลิกท่าทางเราต้องสื่อสารออกไปเต็มที่เรา happy เราบ่ happy เด็กน้อยเขาก็ได้เห็นเราแต่ว่าซุมื้อนี้แม่สมศรีก็บ่รู้ว่าไปเฮ็ดอิหยังให้เขาบ่ถูกใจหรือว่า พออยู่ซื่อๆเขาก็จะบ่คุยกับเราเด้อค่ะ เขาก็จะบ่คุยกับเราเขาเห็นเขาก็ ส่ำนี้ซื่อๆเขาบ่คุยกับเราจากที่2อาทิตย์แรกที่เขาเข้ามาเฮ็ดงานช่วงใหม่ๆเขาเห็นเขาก็จะถามแม่สมศรีคุยนำแม่สมศรีดี แต่มาตอนนี้เข้าเดือนกว่าแล้วที่ ไปเฮ็ดงาน เขาก็จะบ่ค่อยสบตาเราก็สิรู้โดย body language ของเราเองเราจะมีเซนส์แล้วว่าเขาเป็นอิหยังแต่ว่าเฮ็ดงานนำฝรั่งเขาบ่ค่อยคุยกันเดะเขาบ่คุยเรื่องส่วนตัวเลยพี่น้องค่ะ เขาจะบ่คุยเรื่องส่วนตัวอีหลีเลยค่ะ you มีแฟนบ่ you มีลูกบ่บ้าน you อยู่ไสคันเราบ่ถามเขาก็จะบ่คุยให้เราฟัง เขาจะบ่คุย มีพี่น้องอิหยังจักคนเขาจะบ่คุยเดะกะ คุยแต่เรื่องงานส่ำนั้นเผลอๆเฮ็ดงานอยู่หม้องเดียวกันเผลอๆตั้งแต่เข้าไปจนมาฮอดเลิกงาน เขาบ่คุยกับเรา จักคำเลยก็มีเด้อค่ะ เป็นบางมื้อที่เขาบ่คุยกับเราก็มีนั่นแหละค่ะ มาคุยในเรื่องหน้าที่แม่สมศรีที่แม่สมศรีเฮ็ดงานเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็เข้าไปก็ต้องไปเปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุดใส่หมวก ใส่ชุดวอร์มที่เราจะเตรียมตัวเฮ็ดกับข้าวใส่ถุงมือ เอาก่อนที่จะใส่ถุงมือก็ไปใส่เจลล้างเจลล้างมือแอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์ใส่ถุงมือ ใส่ชุดที่ว่ามีหมวกเก็บผมเรียบร้อย เตรียมตัวเฮ็ดกับข้าวแล้วก็ต้องใส่ผ้าใส่ชุดแล้วก็ต้องมาใส่ผ้ากันเปื้อนอีกรอบหนึ่งค่ะเพื่อนๆคะนี่แหละค่ะอยู่หม้องเฮ็ดงานก็ต้องให้ความปลอดภัยเพราะว่าเราเฮ็ดกับข้าวให้เทิงเด็กน้อยตั้งแต่แรกเกิด หม้องงานที่แม่สมศรีเฮ็ดรับเลี้ยงดูตั้งแต่แรกเกิดถึง5ปีเด้อค่ะ เป็น องค์กรของเอกชน ปีหนึ่งมีได้หยุดแค่ช่วงคริสต์มาสกับช่วงปีใหม่ประมาณ 10 มื้อส่ำนะคะ นี่ค่ะ เปิดตลอดทั้งปีแต่ว่าหยุดวันหยุดราชการคือ Bank Holiday คือวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็มีมื้อหยุดให้มี holiday ให้ก็มาเล่าสู่กันฟังบ่ว่าเราเฮ็ดงานกับคน ประเทศเราหรือว่าประเทศใดประเทศพื้นเพที่เราอยู่ ก็อยู่ที่ว่าเฮาปรับโตเข้ากับสถานภาพ ปรับโตเข้ากับหม่องเฮ็ดงานได้บ่ นี่แหละค่ะ ก็มาเล่าสู่กันฟัง มีดีบ่ดีก็ปะปนกันไป ถ้าเฮาอยู่ในหม่องเฮ็ดงาน ถ้าเฮาคิดว่าเฮาเฮ็ดถูกแล้ว บ่ผิดกฎของเขา เฮาก็สู้กันต่อไป เฮาก็เฮ็ดในทางที่เป็นหน้าที่ของเฮา บ่ต้องไปสนใจว่าเพื่อนร่วมงานจะว่าจั่งใด ถ้าเฮาบ่ชอบสิ่งใด เฮามีสิทธิ์ที่จะไปคุยกับผู้จัดการ ไปคุยกับ manager เฮาได้เลย เฮาบ่ เอิ้นว่าเขาเปิดโอกาสให้พนักงานที่เฮ็ดงานอยู่ในองค์กรของเขาคุยได้ เว้าได้ สิ่งใดที่เฮาบ่เข้าใจ สิ่งใดที่เฮาคิดว่าข้อใดที่บ่ถูก ข้อใดที่บ่แฟร์สำหรับเฮา เฮามีการไปแย้งกับ manager ได้ นี่แหละค่ะ อยู่หม่องเฮ็ดงานแม่สมศรี มุมที่สบายใจก็มี มุมที่เป็นเส้นขนานกับความที่บ่สบายใจมันก็มี กะลุ่มๆ ดอนๆ สุขๆ ดิบๆ กะว่ากันไป กะมาเล่าสู่กันฟังนี่แหละค่ะ เพื่อนๆ คะ ชีวิตในต่างแดน ตราบใดที่เฮาตื่นขึ้นมายังมีลมหายใจอยู่ เฮาก็สู้กันไปเด้อค่ะพี่น้องคะ บ่ว่ามื้อนี้หรือว่ามื้อใด สักวันก็ต้องเป็นวันของเฮา ขอบคุณทุกๆ กำลังใจค่ะเพื่อนๆ คะ ขอบคุณค่ะ